สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไปได้เห็ดแชมปิญองมาเนาะ เลยว่าจะเฮ็ดซุปเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าจะทำต้มยำ บัดนี้ก็เลย โอ้ บ่ทำต้มยำดีกว่า เฮ็ดซุปนะคะ จะทำซุปเห็ดนะคะ บ่แม่นซุปฝรั่งเด้ <laughs> ซุปแบบบ้านเฮานะคะ รับชมเพลินๆ เด้อจ้า พอได้มีงานส่ง ก็จะตัดขานะคะ ตัดขาเพิ่นออก จั่งจะเอาไปล้างนะคะ ดอกตุมุติมิ เดี๋ยวจะได้เอาไปล้างอีกอยู่นะคะ ตัดขาแล้วนะคะ เห็ดตัดขาแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ล้างค่ะ เดี๋ยวจะได้เอาไปล้างก่อนนะคะ แต่ว่าเดือนจะปอกกระเทียมกับหอมก่อนนะคะ เดือนจะเอานี่เป็น เอาหอมแดงกับกระเทียมนะคะ ไปคั่ว แต่ว่าเห็ดน่ะเดือนเอาไปลวกก่อน แล้วจั่งสิเอามาสะเด็ดน้ำออกนะคะ แล้วก็จะมาคั่วทีหลังนะคะ เดือนย้านเอาไปคั่วแล้วเพิ่นบ่สุกดี เห็นไหม เทิงสิใช้เวลาโดน แต่ว่าเดือนอยากต้มก่อนนะคะ ต้มให้เพิ่นสุก แล้วจั่งเอาไปเทสะเด็ดน้ำ แล้วจั่งเอามาคั่วรวมกันกับหอมกับกระเทียมจั่งซี้ กับพริกเนาะ พริกอันนี้ก็พริกจากสวนเดือนนะคะ เดือนเก็บมาไว้หลายมื้อแล้วนะคะ จนขวนเพิ่นเหี่ยวแล้ว พริกนะคะ เก็บไว้ เราบ่ได้ใส่ตู้เย็นได้ เก็บไว้ก็ไว้อุณหภูมิธรรมดานะคะ สะระแหน่เดือนก็บ่ได้ลงไปเอาในสวน เพราะว่าเดือนอัดคลิปยามมื้อคืนเนาะ เดือนบ่มีคลิปเนาะ สิส่งงาน เดือนก็เลย อันนี้ล้างแล้วนะ แต่ว่า <laughs> เพิ่นอยู่นำเดือนหลายมื้อแล้ว ผักชีไทยนะ ผักชีไทย แต่ว่าเดือนมีในกระถางอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาออกไป อันนี้ต้นหอมนะคะ ต้นหอมสดนะคะ อันนี้ซื้อมาบ่ได้ปลูกนะคะ ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านก็มี แต่ว่าเพิ่นน้อยนะคะ เดือนก็เลยซื้อมานะคะ ลดราคาพร้อมนะคะ ลดราคาพร้อม ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวขอปอกหอมแดงก่อนนะคะ หอมแดง โอเค เดี๋ยวตับไว้ก่อน ล้างหลายน้ำแล้วนะคะ แช่ไว้จนเห็ดซ้ำแล้วนะ อันดอกใหญ่เดือนก็จะปาดนะคะ ปาดอัน ดอกน้อยก็จะปล่อยไว้เลยนะคะ เวลาตำมันเพิ่นจั่งจะ แต่ว่าเห็ดนี่โดนความร้อนแล้วก็ยุบเลยนะคะ ยุบอันลงหลายนะคะ ก็จะมาเฮ็ดซุปเห็ดหรือแจ่วเห็ดอิหยังก็ว่าไปเนาะ ตอนนี้เดือนอันกะกำลังจี่พริกจี่หอมกระเทียมอยู่นะคะ ส่วนใส่สดก็ใส่สดนะคะ ส่วนอันจี่ก็ให้จี่เพิ่นหอมนะคะ หอมกระทะเนาะ แช่น้ำไว้โดนๆ เพิ่นก็สิซ้ำนะจักหน่อยนะ เห็ดแชมปิญอง เห็ดแชมปิญองเนาะ ภาษาไทยเอิ้นอิหยัง ก็จะเอิ้นคือกันบ่ ถ้าไปร้านเอเชียจั่งจะมีเห็ดอย่างอื่นนะคะ อันนี้คือทรงดอกใหญ่เลยพาย อันนี้เดือนไปได้มาจากห้างอันของอิตาลีนะคะ เดี๋ยวเอาไปลวกก่อนนะคะ เอาไปต้มก่อน แล้วจั่งจะเอาไปจี่นะคะ อันนี้ก็จี่นะคะ จี่พริก กำลังหอม กำลังอันสิฉุนเฮียน <laughs> เดี๋ยวเปิดเครื่องดูดนะคะ เครื่องดูดควัน อัดคลิปก็อัดยามมื้อคืนเด้อเดี๋ยวนะ รับชมเพลินๆ เลยจ้า พอได้มีงานส่ง นี่นะคะ เดือนจะต้มเห็ดก่อนนะคะ เพราะว่าคันเอาไปคั่วเลยเดือนย้านเพิ่นสุกช้านะคะ ย้านเพิ่นสุกบ่สม่ำเสมอเนาะ เดือนก็จะลวกให้เพิ่นสุกก่อน แล้วจั่งเอามาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาลงไปคั่วให้เพิ่นหอมกระทะแหน่จักหน่อยนะคะ เห็ดก็สุกแล้วนะคะ เดือดแล้ว เดือนก็จะปิดไฟเลยนะคะ จะไปกรองน้ำออก ส่วนพริกเดือนก็สุก ส่วนผสมอันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดือนจะเอาแยกออกไว้ก่อน เพราะว่าคันเอาลงพร้อมกันนั่น เอาเห็ดมาลงทีหลังจั่งซี้ เพิ่นนั่น อิหยังก่อ น้ำเห็ดก็จะออกใส่อันนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้เห็นบ่ พอดีแล้ว ก็บ่ต้องให้ไหม้อิหยังนะคะ เดือนเอาพอสุกพอนะคะ แต่ว่าเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว จั่งหอมจั่งกระเทียมสิเริ่มเหลือง ส่ำนี้ก็พอแล้วนะคะ คือบ่ได้จี่จนไหม้เนาะค่ะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้ะ มาเฮ็ด <laughs> อัดพอได้ส่งงานนะคะ อัดคลิปพอได้ส่งงาน นี่นะคะ เดือนก็เทน้ำออกใส่ตะแกรงให้เพิ่นสะเด็ดน้ำนะคะ เขย่าเขย่าให้เพิ่น อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะตักออกใส่ครกไว้ก่อนนะคะ อันนี้กระทะเก่าเฮาก็บ่ต้องล้างยากนะคะ เอาลงไปเลย เห็นบ่ น้ำเพิ่นก็ออก ยังเหลือค้าง น้ำค้างอยู่ในเห็ดอยู่นะคะ น้ำก็จะออกมา อันนี้เราก็จะเปิดไฟแฮงๆ เลยฮะ เอา I love you เลย เปิดไฟแฮงๆ หน่อยจักหน่อยนะคะ เรื่องเห็ดน่ะสุก เพิ่นสุกแล้วนะคะ เอาไปลวกแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นบ่ เพิ่นหดเหลือน้อยเดียวนะคะ เห็ดอันนี้ เบิ่งจะสุกนี่หดครึ่งต่อครึ่งเลยนะ นี่นะ เพิ่นก็จะคั่วจนให้เพิ่นเป็นเหลืองๆ ให้เพิ่นออกเหลืองๆ เลยนะคะ เดี๋ยวขอไปตำพริกอันที่ว่าเดือนเทออกก่อน เพราะว่าตำเวลาตอนเพิ่นร้อนๆ เพิ่นสิแหลกละเอียดดีนะคะ เห็ดแชมปิญอง ภาษาไทยก็สิเอิ้นว่าจั่งซี้บ่ แชมปิญองคือกันบ่ เห็นบ่ล่ะ เพิ่นหดเหลือน้อยเดียว <laughs> หดเหลือนิดเดียว นี่นะคะ เสียงอันลูกเต้าไออยู่พุ้นนะคะ บอกเลยว่าอันกลิ่น <laughs> ตลบอบอวนนะ ให้เขาเจ้าเปิดหน้าต่างแง้มๆ เอา หนาวแน่ อันอดเอาอันพอ 10 นาทีนะ เครื่องร้อนก็เปิดอยู่ นี่จ้ะ เห็ด อันเห็ดเห็นบ่ เห็ดก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดือนก็จะพอเหลืองก็พอนะคะ พอให้เพิ่นหอมกระทะเนาะ เดือนก็จะปิดไฟเลย เดี๋ยวเอาไปตำนะคะ เอาไปตำต่อ เสียงลูกเต้าไอจามไปนั่นนะคะ เพราะว่าจี่พริกเนาะ ผู้ใดว่ามันของเล่นๆ นะคะ ค่อยตำนะคะ ตำตอนเพิ่นร้อนๆ มันก็สิแหลกเร็วนะ จักหน่อยก็บ่เอาแหลกคักนะคะ เอาพอให้เพิ่นเข้าพริกเข้าเกลือเนาะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้า พอได้ส่งงาน เดี๋ยวสต็อปไว้แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เดือนอันตำบ่ละเอียดปานใดนะคะ ตำส่ำนี้ก็พอแล้วนะคะ ตำแค่นี้ก็พอนะคะ อยากบอกว่าเทิงลูกเต้าไอฮอกไอแฮกอยู่ <laughs> เดือนก็จะปรุงรสนะคะ เดือนอัน <coughs> ใส่น้ำปูพร้อมนะคะ ใส่น้ำปูหน่อยหนึ่ง เดือนอยากให้เพิ่นได้กินน้ำปูแบบหน่อยหนึ่งนะคะ เวลาใส่น้ำปูเราก็ต้องตำอีกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิติดครกติดสาก ติดซ้อนน้อยพร้อมพุ้นแหล้ว โอ้โห เสียงลูกเต้าไอนะคะ ก็จะใส่ผงนัวนะคะ ใส่ปรุงรสตามสบายนะคะ ใส่ผงนัว ผู้ใดอันบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้ะ <laughs> มาตำว่า <coughs> เอา ว่าเดือนนั้นตำแบบใดนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ใส่ส่ำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดือนย้านเพิ่นเค็มแฮง น้ำปลาจักเหยาะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมใหม่นะคะ กะจะตำไปก่อนนะคะ ตำ ตำไปก่อน คุเล่คุเล่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยซิม อย่าฟ้าวใส่ลงไปอันหลายนะคะ เพราะว่าตอนที่เดือนนั้นต้มเห็ดนะ เดือนก็ใส่เกลือลงไปในน้ำอยู่นะคะ เห็ดก็บ่ได้จืดนะคะ เพราะว่าใส่เกลือลงไปก่อน โอ้ หอมนะคะ หอม เดือนใส่บ่หลายนะคะ น้ำปู แต่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าหอมแซ่บ มื้อนั้นเดือนนั้นเห็นคลิปหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดน้ำพริก อันไอ้น้ำปู น้ำปูอิหยังนั่นแหม เออ เพิ่นก็เฮ็ดแบบคล้ายๆ แบบนี้แหละ เพิ่นก็เอาพริกไปจี้ไปหยังจั่งซี้ แบบคล้ายๆ แบบนี้เลยอะ เดือนก็เลย เออ คันเอามาดัดแปลงตอนเฮาใส่ซุปหยังมันก็สิแซ่บอยู่ตั๊วเนาะ เดือนก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะ ซุปเห็ดนะคะ เดี๋ยวเดือนจะซิมเบิ่งก่อนนะ ผักหอมเดือนหั่นไว้แล้วนะคะ อยากบอกว่าแซ่บๆ หอมๆ หอมเห็ด เดือนอยากได้น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงนะ ซิมรสตามใจนะคะ เดือนใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเพิ่นก็สิพอดี เพราะว่าเดือนสิได้ใส่ผักลงไปอีกนะคะ ผักหอมเนาะ เดือนซุปไว้ซื่อๆ เด้ เดือนบ่ได้กินเด้จ้ะนี่ <laughs> เพราะว่ามันค่ำมันเดิกแล้วเนาะ เดือนซุปไว้มื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นเดือนก็ได้ไปเฮ็ดงาน กลับมา มื้อนี้เดือนอันกลับมาบ้าน ฮู้จักบ่จักโมง 4 โมงกว่าๆ แหม 4 โมงแลงแหม แล้วเดือนบ่ได้หุงข้าวไว้เนาะ เดือนก็เลยหุงข้าว แต่ว่าเดือนมีผัดกะเพราอันเนื้อค้างไว้อยู่ เดือนก็เลยอันหุงข้าว ส่วนจะได้กินข้าวบัดนี้มันก็เลยอิ่มมาเท่าปานนี้เนาะ ตอนนี้เดือนอัดคลิปบ่แม่นสิ 3 ทุ่มบ่ นี่นะคะ ผักหอมเดือนหั่นไว้แล้วนะคะ ผักหอม เดือนซิมรสแล้วก็โอเคแล้วนะคะ อันปลาแรมเค็มหน่อยนึง แต่ว่าเดือนสิใส่ผักหอมลงไปอยู่ แล้วเดือนก็จะกินกับข้าว มื้ออื่นพอดีล่ะเดือน แต่ว่าเดือนหุงข้าวไว้แล้วเนาะ คันบ่ขี้คร้านเดือนก็จะนึ่งข้าวพร้อมนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับซุปเห็ด อัน นี่ ใส่ผักหอมลงไปนะคะ ซุปไว้นะคะ บ่ได้มันซุปกินเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอันเดือนเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานซอยแฟน สั่วสิกลับมาบัดนี้ แถมมื้ออื่นวันศุกร์ก็งานหลายพร้อมนะคะ เอกสารต้องเคลียร์หลายอย่างหลายแนวนะคะ ไปหาไผช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นี่ หอมนะคะ ผู้ใดสนใจใส่น้ำปูไปหน่อยนึง แซ่บๆ เด้อจ้ะ หอม ย้อนแม่นอันเขาเจ้าซุปทางเหนือ อันเขาเจ้าอันเฮ็ดแบบคล้ายๆ แบบนี้แหละ เดือนเบิ่งอยู่คลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่นใส่หลายนะคะ เพิ่นใส่หลาย ใส่เป็นช้อนเลย แต่ว่าเดือนใส่แค่เสี้ยวเดียวนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซุปเห็ดนะคะ แชมปิญอง เดือนนั้นก็ไปตักผักใส่ถ้วยไว้นะคะ คันเพิ่นเย็นแล้วเดือนก็เข้าตู้เย็น คันบ่นั้นเดือนก็จะเอาปิด เอาแรปดีๆ แล้วไปตั้งไว้นอกหน้าต่างนะคะ เพราะว่าหน้าต่างมันก็เย็นจ่อยๆ เพิ่น อันเดือนบ่ใส่น้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าสิกินมื้ออื่นเนาะ เดือนก็บ่ได้ใส่น้ำมะนาว แต่ว่าคันผู้ใดมักเปรี้ยวอยากใส่น้ำมะนาวก็ตามสบายนะ แต่ว่าเดือนบ่ใส่นะ พริกกะเผ็ดดีนะคะ พริก เพราะว่าเป็นพริกรวมเนาะ บัดนี้ มันคล้ายๆ ว่ามีพริกขี้หนูสวน มีพริกจินดา พริกหยังแบบนี้มันเผ็ด เดือนใส่พริกเขียวพร้อม มันก็เลยบ่สีสันนะคะ ใส่พริกเขียวเข้าไปนำ มันก็เลยสีสันกลมกลืนไปกับผักกับหยัง นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มื้ออื่นก็จะกินกับผักกับหยังไปนะคะ เดี๋ยวเดือนเฮ็ดเมนูหยังเพิ่มเติมก็จั่งมารับชมกันเด้อจ้า นี่เฮ็ดแล้วนะคะ เฮ็ดแล้วนะคะ ซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดแชมปิญองนะคะ เดือนขอขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่มาสนับสนุนเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ <coughs> ลาไปแล้วนะคะ เพราะไอทั้งไอทั้งจาม เว้าน้ำมูกน้ำตาก็จะไหลนะคะ เพื่อที่กินพริกนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ <laughs>